สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สามสิบนะคะมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันวันพฤหัสบดีสีเสดสีส้มสปสัปดาห์สิ้นเอ่อสิ้นเดือนสิ้นเดือนแล้วนะคะพี่น้องจ้านะคะเอ้ยนะแวบๆนะคะพี่น้องนะจะอ่าขึ้นเดือนปีใหม่ไทยแล้วเดือนเมษายนนะคะพี่น้องจ้านะคะแล้วก็เดือนเมษายนก็วันหยุดหลายวันเลยเนื่องจากว่าเป็นวันสงกรานต์นั่นเองนะคะพี่น้องจ๋านะจะได้หายเหนื่อยไงคะนี่ว่าอย่างนั้นเอาละค่ะพี่น้องคะอ่าโปรพิเศษนะคะดูดวงโชคลาภดูดวงสามคำถามพร้อมอ่าแนวทางเลขนำโชคเนี่ยนะคะหมดเขตวันที่สามสิบวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะใครต้องการเช็คดวงนะคะเออดวงสามคำถามชัดๆนะคะก็ทัก ไอ ดี ไลน์ด่วนเลยนะคะและพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของโปรนี้นะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันค่ะ เอาละค่ะมาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดวงดีจังนะคะอ่าโชคดีนะคะมีเงินเข้ามือมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกมีเงินก้อนโตๆเข้ามือค่ะนะคะดวงดวงเฮงว่าอย่างนั้นเถอะนะคะหนึ่งเหรียญโตๆแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์ยังคงที่จะอ่ารอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานหนักหรือกิจการนะถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องวันอาทิตย์ดูว่านะคะรอการขยับขยายทั้งหมดเลยที่พูดถึงนะคะอ่าส่วนขึ้นไพ่ พระสังฆราชมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าหาความรู้ใส่ตนเองนะคะหรือไม่ก็อบรมคอร์สสั้นๆก็ได้เนี่ยหรือเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลก็ได้สำหรับไพ่นะคะพระสังฆราชเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า ทำทุกวันนี้เพื่อคนในครอบครัวนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะพี่น้องค่ะเขาอยู่ดีเราดูแลเขาดีนะมันก็โอเคนะสำหรับหกถ้วยนะเอ่อสำหรับ หกถ้วยนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าดวงดีนะคะในวันพรุ่งนี้จ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าหกค่ะหนึ่งเก้าห้าหกค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์ตัวตนบอกว่าอุ้ยตายสิ้นเดือนฝืดเงินนะคะมีความกังวลในเรื่องของการเงินนะคะมีภาระอืมนะคะผูกพันในเรื่องของการเงินนะอันนี้ก็ค่อยค่อยๆนะคะพี่น้องค่ะนะเออถึงบอกว่าเดือนนี้ยังไงแล้วเนี่ยมันก็ต้อง ใช้พอใช้เสร็จเงินไม่เหลือหรืออย่างไรเนี่ยพี่น้องวันจันทร์ก็อย่าได้ไปตึงเครียดกับมันนะคะพี่น้องจ๋านะ ไพ่บอกว่าให้อารมณ์ดีเหมือนกับเดอะฟูหน่อยนะคะอืมหมดหาใหม่ หมดหาใหม่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะเรื่องของการเงินนะคะยังไงแล้วก็มี เอ่ออันนี้น่าจะเป็นคนรักหรือคนอุปถัมภ์พี่น้องวันจันทร์อยู่ดีแล้วค่ะนะคะราชาถ้วยเราจะไม่โดดเดี่ยวนะคะเรายังมีคนที่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนเราอยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะเอาอย่างนั้นกัน แล้วก็ยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินด้วยอีกต่างหากนะคะมีนายทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของเงินทุนนะคะพี่น้องจ๋าอ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์อย่าได้กังวลนะคะในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องของเงินค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขห้าศูนย์แล้วก็ห้าห้า ห้าศูนย์ ห้าห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนคะนี่เงินเข้ามือค่ะนะคะณตอนนี้พี่น้องวันอังคารขี้เหนียวเนาะหาเงินเก่งนะคะแล้วก็วางแผนในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลงมือทำประสบความสำเร็จ สินพิเศษแรงๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะรวยนะพี่น้องวันอังคารเนี่ยนะมีเงินก้อนโตนะคะเข้ามือนะคะพี่น้องจ๋าโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องนะแล้วก็กิจการที่ทำเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะแต่ว่าบางท่านก็อาจจะอึดอัดกดดันตัวเองบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของบริวารฉะนั้นแล้วก็เตือนบอกว่าอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตัวเองอย่าหาความทุกข์ใส่ตัวเองนะคะพี่น้องวันอังคารเพราะว่าไพ่สามใบนั้นดีหมดนะคะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลัก และระวังเรื่องสุขภาพด้วยค่ะปวดเนื้อปวดตัวเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะดูว่ามันจะไม่โอเคนะคะพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขหนึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันเดินทางไปไหนคะอย่างเร่งด่วนเนาะอย่างไม่มีแปลนเลยนะคะไปและอ่าอาจจะไปทำงานนะคะทำกิจทำการนี่อย่างนี้เลยในวันพรุ่งนี้นะคะอารมณ์อย่าร้อนนะคะพี่น้องนะจะทำให้เราเสียการ มีโอกาสขยับขยายในเรื่องของการงานกิจการหน้าที่การงานดีเยี่ยม เรื่องเงินก็มีเงินเข้าค่ะในวันพรุ่งนี้เจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ เจรจาเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภมีคนอุดหนุนนะคะถ้าเกิดว่าขายของเนี่ยขายของดีๆในวันพรุ่งนี้และสามารถควบคุม เรื่องบริวารเรื่องกิจการเรื่องอื่นๆได้หมดเลยในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรเลขสี่แปดสามสี่ สี่แปดสามสี่ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกัน พุธกลางคืนนั้น นะมีความกังวลจิตตกนะคะหรือมีเรื่องราว นะที่มัน ย้อนหลัง นะคะ หมายถึงว่าเรื่องราวเก่าๆย้อนกลับมาให้พี่น้องวันพุธกลางคืนแก้ไขเมื่อถึงเวลาแล้วเรามีความกังวลว่าจะเอายังไงดีนะคะอึดอัดกดดันตัวเองหรือมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เราตัดสินใจเลือกฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องจ๋าเพราะอย่างนั้นแล้วก็อาจที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลทำบุญให้ทาน หรือในบางท่านก็อาจจะตัดสินจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งฉะนั้นในการตัดสินนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเป็นหลักค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพเทวดาอำนวยพรละนะคะพี่น้องนะให้เราประสบความสำเร็จมีเงินมีทองโชคลาภมีประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินก็มีเงินเข้านะ ในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามนะส่วนสุขภาพให้ระมัดระวังด้วยค่ะนะคะระวังในเรื่องของกระดูกนะคะระวังในเรื่องเอ็นกระดูกสายตาดวงตาเหมือนเดิมนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคัดที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าสองศูนย์แล้วก็สองห้าสองศูนย์สองค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นไงคะอ่าราชาไม้เท้าขึ้น นั่นหมายความว่ายังคงทำงานนะเออแต่ว่างานเด่นงานดีมีโปรเจกต์งานเข้าควบคุมงานได้แต่ว่ายังคงเป็นห่วงคนในครอบครัวนะเป็นห่วงคนในครอบครัวบริวารแล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยโอเคนะคะฉะนั้นนอนได้หลับนะคะอย่าไปกังวลเห็นไหมคะงานเด่นนะอ่าใครว่างงานอยู่ก็มีงานทำนะคะพี่น้องคะสุขภาพไม่ดีเลยพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสุขภาพไม่ดีนั่นหมายความว่าเราอาจจะอ่อนแออ่อนเพลียแล้วต้องการ พักผ่อนนะคะหรือเราอาจจะเครียด เกินเหตุแล้วนอนไม่หลับทำให้สุขภาพของเราแย่ฉะนั้นอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าเก้าแล้วก็สี่สี่ ห้าเก้าสี่สี่ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์บอกว่า ยังทำงานลุยๆในวันพรุ่งนี้เหนื่อยเนาะสิ้นเดือนอะเราต้องเคลียร์งานอะใช่ไหมคะเออสิ้นเดือนเราต้องเคลียร์งานนะคะและแถมมีรายจ่ายนะแต่ยังไงแล้วเรื่องของการเงินก็ยังคงมีเงินหมุนเข้ามานะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินยังคงมีเครดิตอยู่นะคะแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานและเป็นไปในทางที่ดีส่วนใครใครที่เปิดกิจการขายของก็มีออเดอร์นะคะในวันพรุ่งนี้รัวๆเลยนะคะมีข่าวดีจากทางไกลประมาณนี้ฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ไพ่ออกมาค่อนข้างดีถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยก็ตามค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขเจ็ดหกหนึ่งสี่สาม เจ็ดหกหนึ่งสี่สามค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นโอ้ยอารมณ์เป็นเด็กๆนะอืมอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะนี่ประมาณนี้เลยอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะไม่เป็นไรนะคะและก็รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีและอาจที่จะเดินทางนะคะเดินทางไปทำกิจทำการเดินทางไปหาลูกค้าดีค่ะอ่ามองวิธีการหาเงินก็มีเม็ดเงินกองอยู่จริงๆและนะคะอ่า คิดวิธีการหาเงิน เราก็ นะคะลงมือหาได้เลยนะคะวางแผนนะคะในการลงทุนหรืออย่างไรเนี่ยตอบโจทย์นะคะพี่น้องวันเสาร์นะและก็อาจที่จะพยายามปรับตัวเองให้เกิดการสมดุลนะคะหรืออาจที่จะมีเกี่ยวกับกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะแต่คิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหานะคะอ่ากฎหมายนะพันธสัญญา นะคะดูดีๆนะคะแต่ได้รับความยุติธรรมค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก เลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่ง นะคะหก แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ